สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อครับในช่วงโปรสงกรานต์คำว่าโปรสงกรานต์เนี้ยจะเริ่มต้นแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบเมษายนวันที่สิบเมษายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อครับอย่าลังเลใจนะเหลือห้าวันเท่านั้นนะครับวันที่ผมอัดคลิปวันที่ลงอาจจะเหลือน้อยกว่านี้แล้วด้วยนะครับเอ่อ เป็นอีเวนต์สุดท้ายในต้นปีแล้วนะครับจะมีอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งที่จะลดสองต่อให้คือวันคริสต์มาสคือวันนี้ว่าปลายปีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นโค้งสุดท้ายโอกาสสุดท้ายสำหรับดูดวงส่วนตัวลดราคาให้สองต่อนะครับเป็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ววันที่สิบ เมษายนเป็นวันสุดท้ายครับ ก็อย่าลังเลใจ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วครับจากราศี พฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนภพเรือนวินาศนะครับหนึ่งปีเต็มไทม์ไลน์เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจอย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับหลายคนอย่ากลัวกลัวการพยากรณ์หลายๆคือผมเข้าใจนะว่าเรื่องมันอย่างเรื่องมันหดหู่มาเยอะเนาะก็ก็ไม่อยากฟังผมเข้าใจแต่ว่า ผมอยากจะให้พวกคุณคิดในแง่อีกแง่มุมหนึ่งว่า ถ้าคุณคิดว่าการพยากรณ์ที่ผมพูดเนี่ยมันร้ายแล้วอะ แล้วคุณคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะร้ายกว่าไหมครับเพราะว่าคุณได้รับผลกระทบโดยตรงนะอันนี้แค่แค่ฟังเฉยๆยังไม่ทันเกิดอะไรเลยแล้วคุณบอกว่ามันทุกข์แล้วแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันจะทุกข์แค่ไหนกรุณาตระหนักจงตรงจุดนี้ด้วยอย่ามัวแต่หนีปัญหาปัญหามันไม่เคยหนีเราไปไหนมันก็เกาะ มันเป็นตัวเกาะได้เหมือนเห็บเหมือนปลิงเลยครับแล้วมันก็จะเกาะตัวเราไปตลอดไม่มีทางที่จะเราจะหนีมันพ้นเพราะมันคือการกระทำของตัวเราอย่าลืมว่าพุทธศาสนาสอนไว้ว่าการกระทำของเราอ่ะเมื่อเราทำสิ่งใดลงไปแล้วผลสิ่งนั้นย่อมปรากฏ อ่าการเกิดย่อมมีผลปรากฏเกิดขึ้นเช่นเราเกิดมามันจะต้องมีกรรมนะครับเมื่อเมื่อการเกิดจะเกิดกรรมในเมื่อเขาก็เลยบอกว่าให้นิพพานซะไม่ได้ไม่ได้มาบอกให้ใครนิพพานนะแต่เล่าให้ฟังการนิพพานคือการหลุดพ้นหมายความว่าตัดทุกอย่างออกจากเอ่อ ความเกิดแล้วคือไม่เกิดแล้วพอไม่เกิดแล้วก็จะไม่เกิดความเสื่อมเกิดขึ้นเออนะครับอันนี้คือผมไปได้จากฟังจากอาจารย์เบียร์มาเยอะนะครับก็อันนี้คือย่อสั้นๆนะครับคือการเกิดเกิดรูปปรากฏมันก็จะเกิดกรรมไม่เกิดรูปแล้วไม่เกิด ตัวตนขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวดาก็ช่างนะครับก็ยังก็ยังยังมีปรากฏอยู่ ก็ต้องเกิดความเสื่อมเกิดขึ้นแล้วก็เกิด วัฏฏะสงสารเกิดขึ้นนะครับตามวงเวียนว่ายตายเกิดตามเนี่ยนะครับก็จะเกิดความทุกข์เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่าให้ไปนิพพานซะเพื่อที่จะได้ตัดวงจร วัฏฏะสงสารนี้ออกไปอ่าแต่ในเมื่อเราอยู่ในตรงจุดนี้เราก็แค่น้อมนำมาใส่ใจว่าโอเคไม่ให้มันทุกข์ไปมากกว่าเดิมเพราะเราตัดความทุกข์ออกในชีวิตเราไม่ได้เพราะเรา เกิดการกระทำอยู่ตลอดเวลาด้วยความตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตาม อย่างเช่นบางทีเราเราต้องตบยุง เพราะว่ามันรำคาญมากเลยมันมันตอนเรานอนมันมาวี่วี่ตรงหูเรานอนไม่หลับเราก็ต้องตบมันอ่าถามว่ามันก็บาปถูกป่ะครับแต่ว่าอ่าเราก็ต้องทำเพราะว่าแต่ตบอ่ะอย่างน้อยมันมันมาทำความเดือดร้อนให้เราก่อนเราถึงตบมันนะแต่ถ้ามันอยู่ที่อื่นโดยที่แบบเออฉันตื่นแล้วมันจะมาวี่วี่ก็ช่างมันแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนอนอะไรแบบนี้เราก็ไม่ว่าเห็นไหมครับไอ้เราก็ต้องดูสถานการณ์เอาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำบาปตลอดเวลาอะไรแบบนี้คือถ้ามันจำเป็นอย่าลืมว่าความจำเป็นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตผมที่แบบเฮ้ยเราไม่อยากฆ่าสัตว์เลยแต่ว่ามันหมายถึงสัตว์เล็กนะแต่ว่ามันมาทำความเดือดร้อนจริงๆมันมาเริ่มก่อนเองถ้ามันไม่มาเริ่มเราก็ไม่ไม่ทำอะไรมันเพราะต่างคนต่างอยู่อะไรแบบเนี้ยเนาะเออนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเนี่ยมันจะเกิดกรรมอยู่ดีดังนั้นเนี่ยจำไว้ว่ากรรมคือการกระทำเมื่อคุณทำลงไปแล้วผลมันย่อมเกิดทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดของคุณนั่นแหละเริ่มต้นถ้าคุณไม่คิดคุณก็จะไม่ทำพอไม่ทำคุณก็จะไม่เกิดกรรมเมื่อคุณทำลงไปกรรมมันต้องเกิดแน่นอนแต่ยังไม่ได้บอกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วเพราะมันเป็นได้ทั้งสองรูปแบบอยู่ที่เจตนาของคุณว่าเจตนาดีก็คือกรรมดีเจตนาไม่ดีก็คือกรรมชั่วดังนั้นอันนี้คือสอดของกระดาวพฤษฎีที่กำลังจะพูดถึงนะครับไม่ได้นอกเรื่องนะ มันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยต้องพึงระวัง เอ่อด้วยความที่ว่ามันจะร้ายหรือมันจะดีมันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณมันไม่ได้อยู่ที่ดวงดาวนะดวงดาวแค่บอกว่าอาระวังนะอย่างเช่น เราขับรถไปข้างหน้าบอกว่าเออหลุมมันอยู่ข้างหน้า มันแค่เตือนว่าหลุมอยู่ข้างหน้าคุณจะเหยียบลงไปหรือคุณจะหลบมันออกไปก็อยู่ที่คุณแค่นี้เองอ่าแล้วคุณจะกลัวทำไมในเมื่อคำพยากรณ์บอกว่าเออระวังนะจะมีมือที่สามแต่ถ้าคุณไม่ได้คือคุณโสดนะครับอย่างผมมาตอนนี้โสดแล้วมีมือที่สามอยู่ตรงเนี้ยอยู่ราศีมีนทุกราศีเลยเนี่ยถามว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นไหมก็ไม่เกิดก็ในเมื่อฉันโสดอ่ะเออเห็นไหมครับเนี่ยมันอย่าเพิ่งตกใจกับคำพยากรณ์มากมายอะไรมันคือการเตือนมันคือข้อมูลมันคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเกิดขึ้นคนไม่รู้ดวงเป็นไปตามดวงคนรู้ดวงไม่เป็นไปตามดวงเพราะคนเรามักจะชอบหาทางหลบหนีมันเช่นบอกว่าเธอจะมีมือที่สามนะอ่าเริ่มระแคะระคายแล้วอ่าเริ่มสังเกตแล้วว่าแฟนเราไปมีกงมีกิ๊กหรือเปล่ากำลังคุยกับใครอยู่ในโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการเบี่ยงเบนความ ความเป็นดวงชะตานะออกไปมันก็จะทำให้อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับแต่บางทีก็อาจจะเกิดก็ได้เพราะบางทีกรรมของการกระทำนั้นมันมันมีผลรุนแรงมันก็จะต้องเกิดขึ้นแต่มันจะทำให้กลับร้ายกลายดีหรือทำให้ผ่อนปลนลงมาหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ความคิดของเราที่เราจะไปจัดการมันดังนั้นการดูดวงอย่าหลงทางอย่าเสียศูนย์ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เสียศูนย์กับการ ทุนเดิมในการทำโหราศาสตร์ขึ้นมาคนหลายคนเนี่ย เสียศูนย์กับการทำ ทำตรงนี้ไปเพราะอะไรไหมครับกระแสเรียกร้องลูกค้า อาจารย์อย่างนู้นหน่อยอาจารย์อย่างนี้หน่อยอาทำตามเขา เผลอไผไปตามเขาทั้งที่มันไม่ใช่เลยศาสตร์การพยากรณ์คืออะไรครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาดีก็บอกว่าดีร้ายก็บอกว่าร้ายไม่ใช่ไปอวยเขา ว่าเขาแบบอุ้ยเขาทุกข์มาอวยเขาอ้าวใช่เหรอมันเรียกว่าการพยากรณ์เหรอครับเรียกว่านักจิตวิทยาไม่ใช่การพยากรณ์นะครับดังนั้นอาจารย์ผมสอนเสมอว่าอย่าใช้จิตวิทยากับลูกค้าลูกค้าต้องการคำพยากรณ์หมายถึงดีแก้เออดีก็เสริมไปแก้ก็ ร้ายก็แก้ไปอย่างเงี้ยนี่คือวิธีการโหราศาสตร์ดีมีดีร้ายมีร้ายไม่มีสิ่งดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราไม่เคยทำผิดพลาดเลยเหรอชีวิตนี้ไม่เชื่อแม้กระทั่งพระพุทธองค์ยังทำผิดเลยก่อนที่จะไปตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วค่อยกลับมาแก้ไขสิ่งเก่าก็เคยทำผิดผมยังเคยตั้งคำถามเลยว่าพระพุทธองค์เนี่ย ทำไมทำผิดกับลูกเมียอะไรแบบนี้แต่อาจารย์เบียร์เขาตอบมาแล้วว่าเขาทำผิดกับเฉพาะ เฉพาะที่ที่ที่ส่วนจำเป็นจริงๆเพราะว่า มันเกิดขึ้นก่อนไงเออแล้วค่อยตรัสรู้ได้ทีหลังถ้าตรัสรู้ได้ตั้งแต่แรกคงไม่ทำเออนั่นแหละเข้าใจปะดังนั้นเนี่ย ก็เข้าใจได้เพราะคนเราอ่ะมันก็ผิดมาตั้งแต่ต้นแต่มันแก้ไขได้ภายหลังแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเออถ้ามันเกิด คือหมายถึงว่าตรัสรู้ก่อนแล้วแล้วค่อยไปทำผิดอันนี้มันค่อยค่อยน่าจะบอกว่าเออทำไมต้องทำผิดแต่อันนี้คือทำไปแล้วแล้วค่อยมาตรัสรู้ได้ทีหลังก็เลยทำให้มันต้องกลับไปแก้ทีหลังแต่สุดท้ายก็แก้แล้วทำให้ เอ่อทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยหลุดพ้นได้เหมือนกันเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสอนให้เรารู้ไว้ว่าอ๋อโอเคเข้าใจละว่าเราอะมองผิดไปนะเราอะไม่ไม่รอบคอบไม่ได้คือแต่มันมันคนไม่รู้อะเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราเรียนรู้เราก็เข้าใจได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินอะไร โดยที่ยังไม่ คือเอาเป็นว่า ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะเออประมาณนั้นเนาะโหราศาสตร์เช่นเดียวกันฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ไปทำก่อนมาเจอหน้างานก่อนแล้วค่อยคิดว่าเออมันจริงหรือไม่จริงทีหลังเนาะคำว่ามีมีมีคนดูดวงส่วนตัวหลายคน ชอบพูดว่าเป็นการพี่ไม่ได้เชื่อในเรื่องเรื่องดูดวงเนี่ยแต่พี่มาดูเนี่ยเพื่อการตัดสินใจหมายถึงว่าประกอบการตัดสินใจเนี่ยถูกต้องไม่เชื่อดวงไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้แอนตี้บางคนบอกว่าอาจารย์ไปดูหลายหมอแล้วหมอคนอื่นเขาบอกมาแบบนี้แบบนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเพราะว่า คุณมาจ่ายเงินให้ผมจบ คือผมคุณได้คำพยากรณ์ไปจบคือไม่ไม่มีการติดค้างกันนะครับอืมผมไม่เคยคิดว่าเป็นบุญคุณอะไรอ่าทุกคนจ่ายเงินผมแต่ผมก็ไม่ติดหนี้คุณนะต้องเข้าใจก่อนด้วยนะครับไม่มีใครติดหนี้ใครนะจ่ายเงินมาผมให้คำพยากรณ์ไปจบนะครับทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทำไล่ไทม์ไลน์นะครับของดาวจีในราศีพฤษภก่อนว่าอีกหนึ่งเดือนครึ่งข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วย้ายมาในราศีวินาศจะเกิดอะไรขึ้นผมเกริ่นไปทุกอย่างเนี้ยเพื่อให้คุณรับกับดาวจีที่จะตกเรือนวินาศหนึ่งปีเนี่ยให้รู้ไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือกรรมกรรมคือการกระทำไม่ต้องกลัวมากมายถ้าคุณไม่ได้ทำกรรมชั่วใดๆแต่ถ้าคุณทำกรรมชั่วต่อให้คุณไม่ดูดวงคุณก็จะต้องโดนอยู่ดีดังนั้นเนี่ย คุณหนีก็หนีไปเถอะครับแต่คุณหนีกรรมไม่พ้นหรอกผมบอกเลยเพราะว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกรรมและพุทธศาสนา เป็นตัวแก้เมื่อทำไปแล้วตระหนักรู้ว่าสำนึกผิดในการกระทำแล้วอย่าทำใหม่ก็แค่นั้น แต่ไม่ใช่ว่าฉันทำผิดแล้วเออฉันยังฉันขึ้นหลังเสือแล้วอ่ะฉันลงไม่ได้ก็ทำผิดมันเรื่อยไปอันนี้ไม่ใช่นะมันคนละเรื่องนะครับมันไม่ใช่มันไม่ได้รับการให้โอกไม่ควรได้รับการที่ให้โอกาสแต่คนที่ได้ให้ ควรได้รับโอกาสหมายถึงทำผิดไม่รู้ตัวอ่ะมันผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้เหมือนพุทธองค์อ่ะที่ทำไปแล้วแล้วค่อยมาตรัสรู้ได้ทีหลังมันห้ามไม่ได้แล้วก็ต้องกลับไปแก้ไขซะไปยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำซะทุกอย่างแล้วก็จะไม่ทำต่อจะไม่เริ่มต้นอีกก็จบแล้วไงก็ก็ถือว่าโอเคเราจะไม่สร้างกรรมใหม่ก็แค่นั้นเองเนี่ยก็แค่นี้เองดังนั้นเนี่ยให้เราแบบตระหนักในการใช้ชีวิตให้มากเราอย่าไปลุ่มหลงกับสิ่งที่มันเป็นโลกมากจนเกินไปหลายคนเนี่ยอย่าง ใครได้ดูอันนี้อันนี้ขอเอ่ยชื่อหน่อยหมอปลาย พายกระซิบเนี่ยที่เขาเคยทำนายแผ่นดินไหวได้ได้ตรงแม่นยำเนี่ยผมก็ได้เห็นคลิปแล้ว แล้วเขาก็ไปพูดในการวูดดี้เขาบอกว่า อาจจะเกิด อะไรใหญ่ๆเนี่ยตามมาหลายครั้งไอ้ฟังหูไว้หูเนาะ หมายความว่า ก็ก็ตระหนักก็ดีเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นอ่ะเหมือนกับที่เขาเคยทำนายไว้ตรงเป๊ะเลยอ่ะเออแล้วแล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีกจะทำยังไงถ้าเราไม่ถ้าเรายังใช้ชีวิตประมาทกันอยู่อย่างเงี้ยเออเราก็จะกลายเป็นประเทศที่แบบ เออไม่อยากพูดคำนั้นน่ะเอาเป็นว่ามันมันก็คงสายเกินแก้ครับพูดง่ายๆเอาเอาพูดซับซ้อนที่สุดคือเดี๋ยวมันจะสายเกินแก้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ดีไปอย่างน้อยเราได้ป้องกันไว้หรือเตรียมตัวไว้แล้วนะครับประมาณนี้มันมีอีกคนหนึ่งก็คือป้าฟองฟองสนานนะครับแกก็บอกว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นอีกสามครั้งในปีนี้และจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้เร็วที่สุดในรอบสองเขาทำนายได้ถูกต้องแม่นยำในช่วงเวลานั้นเลยก็คือแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว ครั้งแรกคือสี่ครั้งครั้งแรกเกิดขึ้นไปแล้วเหลืออีกสามครั้งดังนั้นเนี่ยก็จะเนี่ยหมอดูทายทักเนี่ยก็มาพร้อมๆกันหลายๆคนเนี่ยด้วยศาสตร์ที่แบบเป็นหมอปลายแบบที่เขาเห็นภาพกับแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าป้าฟองอะเนาะก็ก็คือเป็นการใช้หลักวิชาอีกวิชาหนึ่ง แต่มันคล้ายกันแล้วก็บ่งบอกจุดเดียวกันด้วยในบางครั้งดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องฟังไว้เพราะมันตรงกันมันก็น่ากลัวอยู่นะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับอ่ะทีนี้พอมันอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยครับมันเป็นเรือนที่ดีแต่มันอาจจะไม่ได้ดีมากสำหรับคนกรกฎนะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันกุมดาวมฤตยูครับ มฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนพออยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันไปหมายถึงว่าอยู่ๆมันก็เกิดโชคลาภแบบกระทันหัน หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะเกิดแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ที่ว่ามีดาวอะไรอยู่ในราศีพฤษภกับราศีพิจิกถ้ามีดาวร้ายก็ทำให้ไม่เกิด ไม่เกิดโชคเกิดลาภ มันจะเป็นทุกขลาภซะด้วยซ้ำแต่ถ้าเผื่อมีมฤตยูอยู่ดวงเดียวที่ดาวพฤหัสออกไปเนี่ยมันจะหมายถึงการพลิกผันเกี่ยวข้องกับโชคลาภที่เกิดขึ้นโดย แบบเซอร์ไพรส์นะครับประมาณนั้นเออมันอาจจะเซอร์ไพรส์เรานะก็ก็เป็นลักษณะนี้แต่ว่าตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในตรงนี้อยู่มันจะหมายถึงมาจากเรือนสุภากับเรือนอริอริลาภะแปลว่า ยุ่งยากกับปัญหาที่จะได้มันมาหมายถึงว่า ข้อดีคือการ ยากที่จะได้โชคลาภนั้นมาแต่ก็ได้ได้แล้วอยู่อย่างถาวรแต่มีอีกข้อหนึ่งคือ ได้มาแล้วเสียออกไปเป็นทุกขลาภเช่นถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ใบลอตเตอรี่หายครับนั่นแหละคือประมาณนั้นคือยุ่งยากวุ่นวายต้องไปตามอีกคนนึงเก็บได้เก็บได้ เออแล้วจะทำยังไงทีเนี้ยต้องแบ่งหรือเรียงไงอะไรเงี้ยอ่ะบางคนบอกว่าฉันซื้อมา แต่ฉันทำหายแต่แต่ฉันฉันก็อยากได้รางวัลเต็มเต็มคนเดียวอ่ะทำไมต้องไปแบ่งเธออะไรแบบเนี้ยอ่ะเกิดความโลภแล้วเห็นไหมครับเนี่ยขนาดเขาเก็บได้แทนที่จะขอบคุณ แบ่งให้เขาบ้างก็ได้แต่ไม่ใช่ควรแบบ คือโชว์สปิริตนิดนึงเพราะเขาก็เก็บได้ไงเออก็ไม่ได้ไปขโมยมาใช่ไหมล่ะถ้าต้องตรวจสอบได้ว่าไม่ได้ขโมยมาแต่เขาเก็บได้จริงๆอ่ะอะไรแบบนี้ก็ก็ควรจะต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เก็บได้ด้วยเพราะว่ามันหลุดมือคุณไปแล้วนะเออ แต่คนที่เก็บได้ก็ต้องคืนเจ้าของเพราะมันคือความเป็นจริงเพราะถ้าเขามีหลักฐานอ่ะเออว่าใบนั้นเป็นของเขาจริงๆมีลายมือมีอะไรแบบเนี้ยเออเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเราจะบอกว่าเออเธอเธอทำเสียไปแล้วไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนกับใครทำกระเป๋าตังค์หายแล้วมีคนเก็บได้อ่ะถามว่าต้องคืนเจ้าของไหมครับก็ต้องคืนสิถูกปะจะมาบอกว่าเออเธอทำหายเองฉันเก็บได้ก็คือเป็นของของฉันเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับมันก็ต้องคืนเจ้าของเนาะเออเราเป็นเมืองแบบเมืองพุทธเมืองแบบนี้เราจะไปคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวเงินเอออันนี้จับไม่ได้ก็ค่อยว่ามันก็อาจจะเป็นของเราได้นะอันนี้ก็ว่ากันไป ทีนี้ พออีกรูปแบบหนึ่งสุภาลาภะคือผู้ใหญ่เอื้อ เอื้อผลประโยชน์บางอย่างให้กับเราแต่ก็มีปัญหาหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่ทั้งดักเส้นเราดักดักคอเราดักลาภเราแต่บางคนก็ช่วยเหลือเราได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็ก็ต้องยุ่งยากวิ่งเข้าหาจัดการแก้ไขแต่ก็ผู้ใหญ่ก็จะช่วยก็เป็นเรื่องที่ดีหมายความว่าบางทีเราอาจจะเจอปัญหาเจอลาภเราเข้าไปเอาลาภแต่เจอปัญหาแต่มีผู้ช่วยมาช่วยเหลือเราทำให้เราได้ลาภนั้นมาก็เป็นไปได้มันเป็นได้ทุกทางและอีกเดือนครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ทราบเพราะมฤตยูมันคือการไม่แน่นอนเนาะแล้ว ขอโทษครับผลพยากรณ์จะบอกว่ามันไม่แน่นอนนะมันไม่ทราบเนาะเป็นลักษณะนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะแต่คำพยากรณ์บอกว่ามันไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงแต่มันจะเกิดคำพยากรณ์ประมาณนี้ที่พูดพูดไปเนาะก็ไปย้อนฟังเอานะถ้าใครจำไม่ได้ ทีนี้พอมันเดินเข้าสู่ราศีมิถุนในเรือนวินาศบ้างล่ะวินาศเนี่ยแน่นอนเลยเป็นทุกสถานะภพหรือเรียกว่าภพเสียเมื่อมีดาวไปสถิตในเรือนวินาศย่อมเสียทุกดาวนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีในเรือนวินาศก็ไม่ได้เสียมากมายเพราะเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับก็เลยทำให้คือมันยังไม่น่ากลัวนะบอกไว้ก่อน สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยมันผ่านไปแล้วก็คือภพเรือนมรณะของคนกรกฎนะครับคนกรกฎคือประมาณปีขานตอนนี้ปีมะเส็งละนะครับปีขานที่ผ่านมาคือประมาณสี่ปีที่แล้วอะครับเออประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย เป็นปีที่แย่ที่สุดของดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนมรณะแต่ในเรือนวินาศชิลกว่าตอนมรณะอีกดังนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวมากจนเกินไปนะครับแต่ข้อโอเคมันตกเสียมันก็ต้องระวังเอาไว้นะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนสุภากับเรือนอาริ คนกรกฎเนี่ยมักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะเพราะว่ามันได้สุภากับอาริเป็นดาวดวงเดียวกันแล้วสุภาเป็นเรือนวินาศมีปัญหากับผู้ใหญ่อีกแล้วนะครับสุภวินาศวิธีการแก้ไปในทางที่ดีคือการเดินทางต่างถิ่นแดนไกล บางคนบอกว่าถ้าจะไปใช้ชีวิตมันมันยากอ่ะเออก็วิธีการแก้คือไปเที่ยวไงครับแต่ให้ไปเที่ยวให้บ่อยนะแต่ต้องไปต่างถิ่นไกลๆนะแบบต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยเออไปเที่ยวภาคใต้อะไรแบบเนี้ยก็ได้ไกลๆจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าสุภวินาศเนี่ย ใช้ชีวิตต่างถิ่นเนาะก็จะเป็นตัวแก้ดวงชะตาเรียกว่าเข้าดวงแล้ว เนาะต่อไปอาริไปเรือนวินาศปัญหามันก็จะจบสิ้นไป ได้แก้ไขได้ไม่มีปัญหาอะไรมากคือการเดินทางสุภวินาศเนี่ยยังหมายถึงว่าการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยเปิดเผยหมายถึง introvert นะครับก็จะช่วยได้ปัญหาก็จะไม่ค่อยมี นะครับมีแต่น้อยนะครับมีแต่น้อย ก็ก็ต้องทำบ้างทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ทำไมมันแป๊บเดียวเองสิบเจ็ดนาทีแล้ววะ เออเร็วมาก เอ่อ สุภวินาศ อ่ะอย่างนี้การชีวิตต้องการใช้ชีวิตต้องอยู่ในความไม่ประมาทเพราะว่ามันอาจจะเสื่อมไปได้ คำว่าเสื่อมหมายความว่าผิดพลาดนะครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้เนาะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ เอ่ออาริไปวินาศก็จบสิ้นอ่ะไปในทางที่ค่อนข้างดีเพราะอย่างน้อยอาริไปวินาศและสุภาไปวินาศสุภาไปวินาศอาจจะมีเรื่องเสียคือหมายถึงว่าอาจจะมีการสูญเสียผู้ใหญ่นะครับเหมือนผมตอนนี้ก็คืออ่าสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่คือคุณลุงเนาะดังนั้นเนี่ยก็ก็อาจจะมีเกิดขึ้นลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นนะครับไม่ค่อยเด่นแต่มันจะไปในทางที่ดีมากกว่าเสียนะครับก็คือปัญหานั้นถูกแก้แล้วมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อ่ะเป็นลักษณะนี้อีกด้วยด้วย มันมันอาจจะมีอีกหลายรูปแบบที่ที่เราจะพยากรณ์กันก็คือต้องไปรอฟังในรายเดือนเพราะว่ามันจะกระทบกับดาวรายเดือนแล้วก็ค่อยไปดูว่าดาวรายเดือนกระทบกันแล้วมันจะเกิดผลอะไรบ้างก็ไปติดตามได้ในรายเดือนนั่นเองเนาะตรงนี้ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเอาไปว่าดาวสิริตกเรือนวินาศเนี่ยค่อนข้างดีมากกว่าร้ายด้วยซ้ำแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาระวังเรื่องของความลับการปกปิดและก็มีผู้ใหญ่อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเราได้สู่ตัวเราได้ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอันธพาลเพราะว่าเขาอาจจะทำความเดือดร้อนให้กับเราได้เช่นเดียวกันครับแต่ทุกอย่างแก้ได้ด้วยสติและปัญญาครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ